มันประสูตรมานี่
โดน้อย เอา
ห้าวยากพี่น้อง
นายห้อยนายห้อย ห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมาปลาได้ปลาอย่างเนี้ยมึงกันนะ หิมซีหลงทางไง โอ้
โอ้ยแหบ่เข่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตายแล้ววะที่นี่ตายแล้ววะที่นี่ตายตายตาย ปาดโทปาดโท นายห้อยแม่มาหมันมาโพดเถอะวะ เออ ตาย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 เอาเก็บบัดที่นี่เฮา ปวดปวดปะโดปะโดปะโด โอ้
เอาดู
นายห้อยเค้นนายห้อยเค้น มาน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 
เดี๋ยวไทยเบิ่งแหมเนี่ย
ฮะเดี๋ยว
ตำรวจวะ
ฮะ
ตำรวจวะ โอ้ยก็สูนว่ะ
โอ้ ใครอยู่ใครอยู่ โลกลัว รอบนี้ แดดก็ส่องตา
ถึงเนี้ย
ครับผมมาดู นายฮ้อยทมิน ตึกแหเอาปลาโดครับผมเบิ้งป๊าด โตบักใหญ่เลยครับผมบิ๊กฟุตเลยอยู่หน้าไฟบ้านพันขางครับผม เท่าไหร่ล่ะหัวหน้าเนี่ยโตประมาณจักโลละเนี่ย ก็โตใหญ่แห้งเถอะวะป้ามาหมานเถอะ
มันสิได้4-5 โลได้อยู่แล้วมั้งครับ
4-5 กิโลทีป้าดมาหมานคักเถอะวะเฮ็ดจังใดก็ มาสร้างตึกปลาโดได้ พ่อมันบ่อนทันทีหรือยังไง
ครับพออ่อนพอนครับ
พอมันบ่อนโอ้สุดยอดเลยครับผม ตาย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 หมานครับหมานครับ เอาแค่นี้ละถ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งแค่นี้ละ ครับผมไปเบิ่งข้างบนที่นี่เฮา
มันประสูตรมานี่
โดน้อย เอา
ห้าวยากพี่น้อง
นายห้อยนายห้อย ห้าวขึ้นมาห้าวขึ้นมาปลาได้ปลาอย่างเนี้ยมึงกันนะ หิมซีหลงทางไง โอ้
โอ้ยแหบ่เข่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ ตายแล้ววะที่นี่ตายแล้ววะที่นี่ตายตายตาย ปาดโทปาดโท นายห้อยแม่มาหมันมาโพดเถอะวะ เออ ตาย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 เอาเก็บบัดที่นี่เฮา ปวดปวดปะโดปะโดปะโด โอ้
เอาดู
นายห้อยเค้นนายห้อยเค้น มาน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 
เดี๋ยวไทยเบิ่งแหมเนี่ย
ฮะเดี๋ยว
ตำรวจวะ
ฮะ
ตำรวจวะ โอ้ยก็สูนว่ะ
โอ้ ใครอยู่ใครอยู่ โลกลัว รอบนี้ แดดก็ส่องตา ครับผมมาดู นายฮ้อยทมิน ตึกแหเอาปลาโดครับผมเบิ้งป๊าด โตบักใหญ่เลยครับผมบิ๊กฟุตเลยอยู่หน้าไฟบ้านพันขางครับผม เท่าไหร่แล้วหัวหน้าเนี่ยโตประมาณจักโลแล้วเนี่ย ก็โตใหญ่แห้งเถอะวะป้ามาหมานเถอะ
มันสิได้4-5 โลได้อยู่แล้วมั้งครับ
4-5 กิโลทีป้าดมาหมานคักเถอะวะเฮ็ดจังใดก็ มาสร้างตึกปลาโดได้ พ่อมันบ่อนทันทีหรือยังไง
ครับพออ่อนบอนครับ
พออันบ่อนโอ้สุดยอดเลยครับผม ตาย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 หมานครับหมานครับ เอาแค่นี้ละถ้าให้พี่น้องเขาเบิ่งแค่นี้ละ ครับผมไปเบิ่งข้างบนที่นี่เฮา